วิธีเอาตัวรอดจากแผ่นดินไหว
ตอนที่ 1 ทำความรู้จักกับแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวเกิดจากแผ่นเปลือกโลกบริเวณพื้นผิวโลกเคลื่อนที่ เรียกว่ารอยเลื่อน ประเทศไทยเองก็มีรอยเลื่อนถึง 14 รอย
การกระทำของมนุษย์ ยังเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหว เช่นการสร้างเขื่อน การทำเหมือง การทดลองระเบิดนิวเคลียร์ใต้ดิน
แรงสั่นสะเทือนจากสิ่งเหล่านี้ ส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นได้
ตอนที่ 2 การเตรียมตัวก่อนเกิดแผ่นดินไหว
ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยแผ่นดินไหว ควรเตรียมพร้อมรับมือแผ่นดินไหว โดยใช้หลักสามเตรียมดังนี้
1. เตรียมบ้านยึดติดเฟอร์นิเจอร์กับพื้น หรือผนังบ้านอย่างแน่นหนา ไม่ควรแขวนสิ่งของกับเพดานหรือผนังบ้าน 2. เตรียมคน ศึกษาข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับแผ่นดินไหว จดจำเบอร์โทรฉุกเฉินต่างๆ รู้จักการใช้อุปกรณ์ป้องกันอัคคีภัย วิธีตัดกระแสไฟฟ้า การปิดวาล์วน้ำและถังแก๊ส 3. เตรียมของ ควรเตรียมของฉุกเฉินที่บรรจุสิ่งของต่างๆ ที่จำเป็น ไว้ในจุดที่หยิบใช้ได้ง่าย
ตอนที่ 3 การเอาตัวรอดขณะเกิดแผ่นดินไหว
กรณีอยู่ในอาคาร ควรปฏิบัติตามหลักหมอบใต้โต๊ะ ใช้แขนกำบังศีรษะและลำคอยึดเกาะตัว หรือที่กำบังให้แน่น กรณีอยู่ในลิฟต์ขณะเกิดแผ่นดินไหว รีบกดลิฟต์ทุกๆ ชั้น เมื่อลิฟต์เปิดออกให้รีบออกจากลิฟต์ให้เร็วที่สุด กรณีอยู่ในห้องนอนให้เอาหมอนมาบังหน้าเอาไว้ เพื่อป้องกันสิ่งของหล่นทับ กรณีอยู่ในรถ ให้ค่อยๆ ชะลอและจอดรถหลีกเลี่ยงที่ที่มีเสาไฟ สะพาน และป้ายโฆษณา รอให้แผ่นดินไหวสงบแล้วจึงขับรถต่อ
ขอบคุณค่ะ